เดี๋ยวพากย์เสียง
ที่เราต้องมาทำเหมือนกับ KJJK อันนั้นอีกแล้ว พากย์เสียงอ่ะนั่นแหละง่ายๆ ทุกคนต้องพากย์เสียงด้วยอ่ะ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม เอ้ย ลงไปเลย ลูก เอาลูกกู ลูกกู อ้าว
กูจะปล่อยมัน
เฮ้ย ลูกไปอีกครับ โอ้ เอ๊ะ โอ้ย น่ากลัวจังเลย โอ้ย ควันไฟนะ
มาดิ
อะไรกู
มาดิ อ๋อ ช่วยมึงอะ อย่างวะ
ดีดงดีดง
เดี๋ยว
เฮ้ย นายต้องเจอปืนฉีดน้ำฉัน ไอ้กุ้งกุ้งกุ้ง
ไอ้
ฟิว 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 ฟิว
ฮะ เออ
แปะ แปะ แปะ
มานี่
เอาลูกกู ลูกกู โอ้ เออเลอ เออเลอเลย คนยิงมึงไอ้กุ้ง กุ้ง กุ้ง
เดี๋ยวจบแล้ว